อันนี้เป็น MAKITA DJR188 เป็นมอเตอร์ brushless นะ brushless มอเตอร์คือไม่มีแปรงถ่าน brushless ตรงนี้เป็น safe นะ safe ปลด safe safe ก็จะเปลี่ยนใบจะทำอะไรก็ควรจะกด safe ไว้ก่อนนะครับ แล้วก็สิ่งที่ได้มาแล้ว modify ไปอย่างหนึ่งคือ ตัวของตีนผีตัวนี้ ตัวนี้เป็นรูระยะของเดิมที่มาจากโรงงาน ก็จะเป็นตัวนี้รูเดียว แต่ว่าผมได้ไปเจาะอีก2รู ให้ตีนผีมันขยับรับใบเลื่อยที่มันยาว อันนี้คือเจาะเอง รูที่2รูที่3ก็จะใส่ได้ค่อนข้างพอดี แต่อันนี้เดี๋ยวจะลองเบอร์แรก เบอร์โรงงาน อันนี้คือเดิมๆเลย เบอร์โรงงานจะเป็นตีนผีสั้นนี้ จะเป็นหกเหลี่ยมขัน ใส่ใบ เราควรจะล็อกแล้วก็ยังไม่ต้องเสียบแบตนะครับ ยังไม่ต้องเสียบแบต อันนี้คือใบที่มากับเครื่อง เป็นใบสั้น ใบสั้น 4 นิ้ว อันนี้คือใบยาวที่ซื้อมา นี่น่าจะเป็น 7 นิ้วนะ อันนี้ ไปดูสเปคก่อนว่ากี่นิ้ว ไม่ได้บอก น่าจะเป็น7 นิ้ว การใส่ใบ ก็คือสอดเข้าไปได้เลยที่รูนี้ รูข้างๆ ก็ มันใส่ยากจังวะ ก็ต้อง เอามือง้างมันจะง่ายเอามือหมุนนี่ถ้ากดบางคนกดตรงนี้เข้าไปแรงๆก็ได้ นะแต่ว่ามันต้องแรงมาก ไม่ต้องออกแรงก็หมุนตรงนี้ หมุนไปนิดนึง แล้วก็กด แล้วก็ล็อกถ้ามันล็อกได้มันจะตีกลับมา การปลดใบก็คือหมุนแบบเดิมเลย มันก็จะเด้งออกไปเอง แล้วก็หมุนให้มันสุดอันนี้คือเปิดล็อกไว้ ตอนก่อนที่เราจะใส่ พอใส่อีกรอบหนึ่งบางคนก็จะกดเข้าไปเลยเนี่ยมันก็จะได้ แต่ถ้าเอาชัวร์ๆก็คือเราไม่ต้องกดแบบนั้นนะถ้ากดบ่อยๆถอดกดบ่อยๆเนี่ยมันก็ เจ็บมือ นะอันนี้ก็คือ ง้างนิดนึง ง้างไปบิดไปเกินนิดนึงแล้วก็ปล่อยมันก็จะกลับมา นี่ก็ล็อกแล้ว นี่คือล็อก ก็ใช้แบตของ Makita 3 แอมป์นะครับ18 โวลต์ เสียบเข้าไป ก็เทสว่าเราได้ล็อกไว้ไหม แล้วก็ปลดล็อกตรงนี้ มันก็จะทำงานตามน้ำหนักของที่เรากด ว่าจะช้าหรือเร็ว มันก็จะทำงาน ถ้ากดยิ่งลึกก็ยิ่งเร็ว ตัวนี้อยู่ประมาณ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยอยู่ประมาณ 3,200 รอบนะ คือ ชักเร็วสุด ระยะ 2 เซนชักระยะ 2 เซนเร็วที่สุด ในตระกูลที่เป็นแบต 18 โวลต์ เดี๋ยวก็จะไปลองตัดกัน จะดูว่า มันคมไหมแล้วมันมีปัญหา ใบ ว่าใบสั้นเนี่ยจะตัด ดีกว่าหรือว่าใบยาวจะตัดดีกว่ากัน กับอลูมิเนียมบางๆลองอลูมิเนียมบางๆก่อนเพราะว่า สั่งเหล็กยังไม่มาเอาอลูมิเนียมให้ดูก่อนอันนี้จะ mark ไว้เป็นรอยตัด ตรงนี้ ตัดตรงๆเลย มันจะเนียนไหม แล้วก็ต้องกดตีนผีให้มันชิดกับตัวงานนี้ดันกับตัวงานไว้จะดูซิว่ามันจะตรงไหมตอนแรกเราก็น่าจะบากก่อนนะ บากด้วยรอบต่ำๆ อันนี้คือรอยตัด ถามว่าตรงไหม ต้องบอกว่าค่อนข้างตรงดีกว่าแต่ว่าที่ดีก็คือมันไม่มีเศษสะเก็ดไฟ อันนี้คือที่ต้องการแต่ว่าอาจจะไม่ตรงจุดประสงค์สักเท่าไหร่ แถไปเรื่อย แถไปเรื่อย
ไม่น่าจะได้แล้ว
โต๊ะมันจะไม่ไหวซะก่อนนะมั้ง
อืม
เปลี่ยนระยะแล้วตรงนี้ยาว ตรงนี้ยาวไปดูที่สองเราใช้ใบยาว ดูซิว่าจะได้ไหม ฟันมันบิ่นหมดแล้ว
อืม
ฟันมันไม่คมนะเห็นปะ เห็นปะฟันไม่คมนะเนี่ยเห็นปะ เนี่ยดูดิตัวนี้ เราเปลี่ยนระยะ เป็นระยะยาวสุดของตีนผีนะ ไม่รู้จะได้ผลเปล่าเพราะเราจะใช้ ฟันที่มันยังไม่เสียเนี่ยเนี่ยฟันมันเสียแล้วเห็นไหมมันเป็น ไม่คมนะไม่แหลมนะอันนี้ยังแหลมอยู่เนี่ยตรงปลายไม่ได้ใช้มันถูแค่ตรงนี้ จำไม่ได้ว่าไปตัดอะไรมา แต่ว่า ตอนนี้ไม่เข้าแล้วก็ลองดู ใช้ปลายใบดูสิ
มุมนี้มุมนี้ก่อน
ว่ามันจะ เข้าป่ะหรือมันจะดิ้นแค่ไหนใบมันนะ
มุมนี้ไม่เสร็จ
โต๊ะก็ไม่ค่อยแข็งแรง
มันจะฟังก่อนไหม
นี่คือทดสอบ นี่ทดสอบใบยาวแล้วนะดิ้นจริงๆ ดิ้นจริงๆดิ้นจริงๆใบต้องดีกว่านี้ด้วยแล้วก็ นะอันนี้ซื้อมา2ใบ170นะยี่ห้อนี้ใบต้องดีกว่านี้อันนี้ใบตัดเหล็กแต่ว่าทื่อเร็วเหลือเกิน เพราะว่า น่าจะตัดไป2ครั้งอ่ะแต่ว่ามีของที่ควรจะตัดได้อยู่อย่างหนึ่งก็คือ ท่อ PVC เดี๋ยวลองตัดให้ดู ตำแหน่งยาวเหมือนเดิม ยาวสุดนี่ เจาะเอง เสียดายใบเลื่อยไงเลยเจาะให้มันตีนผีมันออกมาอยู่เยอะๆหน่อย โอเค แต่มันก็ยังอ่อนนะดูดิมันอ่อนอยู่นะมันดิ้นได้อยู่นะใบเนี่ย อ่ะลองดูแล้วกันอ่อนกับอ่อนมาเจอกัน อาจจะได้ก็ได้อาจจะได้ดีก็ได้อ่ะลองดู สรุปว่าตัดพลาสติก
PVC
ตัดไม้ได้ดีสุดตัดเหล็กตัดโลหะเนี่ย
ต้องดูที่ใบนั้นน่ะ
ต้องใบต้องดีใบต้องแพงเพราะมาใบสั้นเนี่ยของ Makita เนี่ยมันก็ไม่ดิ้นไงอันเนี้ยดูยังไงคือจับแล้วรู้เลยว่าอ่อนกว่า อาจจะเอาไว้ตัดเหล็กแบบ ตัดตะปูทิ้งอะไรแบบนี้ได้ แต่ถ้าตัดเหล็กตัดโลหะเพียวๆน่าจะดิ้นเยอะ เพราะว่าเนี่ยอันนี้ก็ดิ้นแล้วใช่ไหม อ่ะเดี๋ยวลองอันนี้ให้ดู เนี่ยไม่ค่อยดิ้นใช่ไหม คือของ Makita เนี่ยมันก็ของมันอ่ะ มันก็จะดูแน่นหนากว่าดูแบบไม่เลื้อย ก็ต้องขึ้นอยู่กับใบด้วยแต่ถ้า ถามว่าเทียบกับงานเนี่ย คือกับใบค่อนข้างจะแพง ถ้าเกิดแพงกว่านี้นะ เพราะใบละ ถ้าใบละมันมีใบของบอสใบของ Makita พวกนี้จะราวๆ300ขึ้นไป ใบเดียวนะ มันก็จะไม่ค่อยคุ้มค่า นะ มันก็จะไม่ค่อยคุ้มค่า มาลองตัดให้ดูอีกที เนี่ยใบมันดูเลยก็รู้ว่าอ่อนๆคือใบมันดูใบมันเล็กกว่าด้วยเห็นไหมเนี่ยมันขยโยกขึ้นโยกลงได้เนี่ย อันเนี้ย คือใบทดแทนที่พอจะใช้ได้ถ้าเลือกใบที่ดีกว่านี้ได้ก็เลือกใบนี้สำหรับตัดเหล็กแหละแต่ว่ามันเป็น อะไรมันเป็นทางเลือกอะเป็นของเทียบ โอเคเราจะลองตัดให้ดูอีกทีว่าลักษณะเป็นไงมันก็ตัดได้อยู่แล้วแหละแต่ลักษณะเป็นไงก็ค่อยๆเฉือนก่อน แล้วก็กด คิดว่าน่าจะเกิน2กิโล คิดว่าน่าจะเกินรวมแบตนะตอนนี้น่าจะเกิน2กิโล การใช้มือเดียวคือ อย่างเงี้ยไม่ work ต้องบอกเลยไม่ work แต่ถ้าใช้แบบเจาะฝ้าอย่างเงี้ยโอเค อย่างเงี้ยจะถนัดเนี่ยถ้าฝ้าอยู่อย่างเงี้ย อันนี้จะถนัดเจาะข้างบนเพราะว่าน้ำหนักมันลงดิ่งแต่ว่าถ้าอย่างเงี้ยมันโน้ม ข้างหน้ามันหนักเพราะมอเตอร์มันอยู่ตรงนี้ มอเตอร์และเฟืองอยู่ตรงนี้หมดเลยเพราะฉะนั้นมันถ่วงหน้า ถ่วงแบต เนี่ยแต่ถ้าแหงนเงี้ย น้ำหนักเนี่ยมันน้ำหนักตัวมอเตอร์กับเฟืองตัวนี้หนักมากมันลงทางนี้มันก็จะโอเคกว่า ข้อดีคือมันสั้นเท่านั้นเอง ถามว่ามันดีกว่าตัวยาวยังไง เพราะมันสั้น